โอเค เครื่องเพย์ นะครับ นี่คือเครื่อง Play 4 PlayStation นะครับ ก็เจ้าของแบรนด์ก็คือ Sony ครับ ชัดเจน ก็เป็น PS4 รุ่น นะครับ รุ่น CUH 116 ไม่ใช่ดิ 1106A ครับก็ตามนี้เลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอเค กล้องโฟกัสชัดไหมโอเค ชัดอยู่ โอเค รับทราบก็อาการเปิดเครื่องไม่ได้ครับ เสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่องไม่ได้ เราก็จะแกะดู power supply กัน ไป let's go กล้องมันอาจจะ มืดๆหน่อยเพราะว่าตัว body เองมันเป็นสีขาว มันก็เลยมืดๆนะครับ ไปลุย จัดการ เลย จะใช้ไขควงที่ไม่ได้เหมือน ทั่วไปสักเท่าไหร่ครับ เป็นไขควงดาวน็อตเป็นหัว ดาวครับ ก็เลย ใช้ไม่เหมือน โอเค เสียงยังใช้ได้อยู่นะครับ มี ข้างหลังโซนี่ อึบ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  นี่เป็นสติกเกอร์ การแกะหลังเครื่องครับ หมายถึงว่าถ้าเราแกะปุ๊บก็จะมีรอย ที่เหมือนเป็นรอยคราบ อยู่แล้วนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องแกะอยู่ดีนะครับ มีรอยแกะมาก่อนแล้ว โอเคขันน็อตรอเลย อุ้ย ขันน็อตรอเลยครับ2ตัว โอเคชิ้นนี้หลุดแล้ว เก็บฝาหลัง โอ้อันนี้โดน ชัดเจนครับมีคราบสนิม เครื่องน่าจะโดนน้ำนะเดี๋ยวเราลองแกะดูว่าจะเจอเซอร์ไพรส์อะไรไหม ลองแกะดูก่อนครับว่าจะเจอเซอร์ไพรส์อะไรไหม ตัวลวดตรงนี้นี่ต้องระวังนิดนึงนะมันคมมากเลยนะครับมันคม นี้ก็ดึงเคเบิลส่วนตรงนี้รอเลย นะครับมันสามารถดึงได้ง่ายเราต้องมาแกะน็อต ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตำแหน่งนี้นะครับจะต้องแกะ ตำแหน่งนี้ ตัวหนึ่ง เราลองแกะดู ชัดเจนครับเรียบร้อย โอเคนะครับก็เรียบร้อยส่วนตัว เครื่องเราก็ยกเก็บเลย ก็ เดี๋ยวเรามาดู part กันว่ามัน โอเคครับอันนี้ก็เป็น power supply นะครับเราดูมาดูโมเดลก่อนเลย มาดูโมเดลของตัว power supply กันว่าใช้โมเดลอะไร โอเคชัดไหมแป๊บหนึ่ง ต้องรอกล้องโฟกัส กล้องไม่โฟกัสโอเค โฟกัสไหมโอเคโฟกัสแล้วนะครับเป็นโมเดล ADP 240 CR ใช่ไหม 240 CR ครับผมก็ เรตติ้งไฟ 12 โวลต์นะครับ ได้กี่แอมป์ 12 โวลต์ได้ 17 แอมป์ ก็ อันนี้เป็น 12 โวลต์ชุดแรกนะครับ 17 แอมป์ ถ้าเป็น 12 โวลต์อย่างเดียวนะครับ only คือ 12 โวลต์ 18 แอมป์ ทำไมสกรีนมา 2 อันนะ งง งงเต็กโอเค ปล่อยเลยนะครับ ก็ เรามาลื้อดูกันว่ามันเป็นอะไรข้างในมีรอยมีอะไรไหม ถ้ามีรอยอะไรก็ จะได้ดู ว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงต่อไป มีน็อตตัว มีน็อตตัวหนึ่ง ค่อนข้างที่จะแกะยากนิดนึงครับเพราะว่า มันเป็นพลาสติกที่ขบมาจากโรงงานแบบ แน่นมาก นะครับ โอเค หมดแล้ว ดูโดยรวมผิวเผิน ฝั่งนี้ไม่มีอะไรชำรุด นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน เผื่อจะเอ๋ว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับหน้า A หน้า B ปกติเลยนะครับก็ โอเค ก็โอเคคลิปก็น่าจะจบแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าจะโฟกัสลึกนะครับเดี๋ยวจะต้องถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่แกะ power supply ให้ดูสำหรับเครื่อง PS ตัวสีขาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันเคสหน้า